รังเขาครับสวยมากเลยครับ รังอ่อนแต่น้ำหัวยังไม่ปิดตาเต็มดีนะครับผม รังอ่อนสวยมากครับ โอเคครับผมสวยจริง เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ เดี๋ยวก็จะ ลงไปถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงอะแป๊บเดียว เนี่ย ไอ้นี้รังแตกโดนไปแม่นึง เนี่ยฮะ สวยมาก โดนไปแม่นึงฮะรังแตกเลยฮะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมอ๊อฟคนหากิน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตีมิ้มครับผม เนื่องจากไป เลาะไปหาไปดูมาหลายที่แล้วเป็นชั่วโมงแล้ว เจอแค่รังเดียว ก็จะตีแค่รังเดียวนี่นะครับอาจจะคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับ ก่อนที่จะไปตีมิ้มนะครับผม ขอพูดอะไรนิดนึง ก็คือ พี่ๆเพื่อนๆ นะครับ อยากให้ผมทำคลิป แบบไหน ทำอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาดู นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผม คืออยากรู้จริงๆครับ ว่าพี่ๆเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแบบไหน ผมจะได้ทำถูกนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูรังมิ้มครับผม นี่รังมิ้มนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู มองไม่ค่อยชัดหรอกเดี๋ยวรอให้ผมขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูแล้วจะตัด รังก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ น่าจะขึ้นยากอยู่นิดนึง โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปใส่ควันแล้วผมถ่ายให้ดูก่อนจะขึ้นไปใส่ควันก็แต่งตัวให้มิดชิดครับผมกลัวครับผมแต่งตัวให้มิดชิดแล้วจุดคบขึ้นไปฮะถุงมือใส่เรียบร้อยครับ โอเคฮะ รังเขาครับสวยมากเลยครับ รังอ่อนแต่น้ำหัวยังไม่ปิดตาเต็มดีนะครับผม รังอ่อนสวยมากครับ โอเคครับผมสวยจริง เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ เดี๋ยวก็จะ ลงไปถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงอะแป๊บเดียว กล้องไม่มีกันสั่นครับ นี่อะ สวยจริง อยู่บนต้นไม้ครับลมพัดเต็มเลยวันนี้ ท่านผู้ชมมาแล้วครับผม สวยมากเลยครับรังครับ ใหญ่จริงครับผม สวยน้ำหวานปิดตาเดี๋ยวให้ดูฮะ เนี่ย ไอ้นี้รังแตกโดนไปแม่นึง เนี่ยฮะ สวยมาก โดนไปแม่นึงฮะรังแตกเลยฮะ โดนไปแม่นึงฮะตรงนิ้วนี่ เอามาตอมครับ จะเอาให้ได้เลยโอ้มาตามเอารังฮะ นี่ฮะสวยจริงฮะ โดนไปแม่นึงปวดเลย จิ้มคาเลยฮะสะบัดตูดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้ปวดเลยอะโดนจิ้มตุ๊ดปวดเลย โอเคครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าเกิดชอบให้ผมทำคลิปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ พี่ๆเพื่อนๆ โอเคครับกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ